สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาฟังเรื่องราวเล็กๆ เรื่องหนึ่งที่อาจจะสะท้อนภาพชีวิตของใครหลายๆ คน รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยครับ เรื่องมีอยู่ว่า ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อต้น ต้นเป็นคนขยันทำงานเก่ง แต่ช่วงหลังๆ ผมสังเกตว่าเขามีสีหน้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ คุยกันไปคุยกันมา ถึงได้รู้ว่าปัญหาหลักๆ ของต้น คือคุณพ่อคุณแม่ของเขาครับ คุณพ่อคุณแม่ของต้น ท่านทั้งสองเกษียณอายุราชการมาได้สักพักแล้ว ชีวิตประจำวันก็วนเวียนอยู่กับดูทีวี กินข้าว อ่านหนังสือพิมพ์ทำสวนเล็กๆ น้อยๆ วนไปวนมาแบบนี้ทุกวัน ต้นบอกว่าพยายามชวนท่านไปทำกิจกรรมอื่นๆ บ้างแล้ว เช่น ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเรียนทำอาหาร หรือแม้แต่ไปออกกำลังกายเบาๆ แต่ท่านก็ปฏิเสธตลอด บอกว่าไม่เอาหรอกเหนื่อย แก่แล้วทำไม่ไหวหรอก หรืออยู่บ้านสบายกว่าเยอะ ผมฟังแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของต้นดี เพราะเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงเจอปัญหาคล้ายๆกัน คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข มีชีวิตชีวา แต่ท่านก็ยึดติดอยู่กับความเคยชินเดิมๆ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไร วันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวของต้น ผมเลยถือโอกาสชวนคุณพ่อคุณแม่ของต้น คุยเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเคารพนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองให้ท่านฟัง ว่าเมื่อก่อนผมเองก็เคยเป็นคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่พอได้ลองเปิดใจทำอะไรใหม่ ๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มันทำให้ชีวิตมีสีสันขึ้นเยอะเลยครับ ผมบอกท่านว่า คุณพ่อคุณแม่ครับ ชีวิตเหมือนกับหนังสือเล่มใหญ่ ถ้าเราอ่านอยู่แต่หน้าเดิมๆซ้ำๆ เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่า ในหน้าอื่นๆ จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอเราอยู่มากแค่ไหน ผมเสริมว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะน่ากลัวในตอนแรก แต่ถ้าเราลองก้าวออกจาก comfort zone เล็กๆ ของเรา เราอาจจะค้นพบความสุขและพลังใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะครับ สิ่งที่ผมพูดออกไปอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของท่านในทันที แต่ผมสังเกตเห็นว่าท่านเริ่มฉุกคิด เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้น หลังจากวันนั้นต้นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเริ่มเปิดใจลองทำกิจกรรมใหม่ๆ บ้างแล้ว เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ไปเข้าชมรมผู้สูงอายุ หรือลองหัดเล่นดนตรีไทย ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลา และต้องเริ่มจากความเต็มใจของตัวท่านเอง สิ่งที่เราทำได้คือการเป็นกำลังใจให้ท่าน คอยสนับสนุน และชวนท่านให้เห็นถึงข้อดีของการเปลี่ยนแปลง เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่าการก้าวออกจากความเคยชินไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพียงแค่เราต้องเข้าใจท่านอย่างแท้จริง ต้องให้ความรัก ความเอาใจใส่ และต้องชวนท่านด้วยความจริงใจ ชีวิตที่ดีไม่ได้อยู่ที่การมีอายุยืนยาว แต่อยู่ที่การมีชีวิตที่สดใส และมีความสุขในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ในการชวนคุณพ่อคุณแม่ออกจากความเคยชิน เพื่อใจที่สดใสและชีวิตที่มีความสุขยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า